สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องฮักจังอินดี้จ้า วันนี้หญิงจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูหน้าตาของฝายห้วยน้ำเพ็ญแห่งที่สองนะคะ ซึ่งจัดสร้างโดยกรมชลประทานนะคะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร่วมกับเทศบาลตำบลเพ็ญนะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยจ้า อันนี้มาถึงแล้ว อันนี้เป็นลำน้ำเดิมนะคะ หรือห้วยเพ็ญเดิม กินพื้นที่หลายสิบกิโลเมตรเลยนะคะ ความยาวของเขากว้างไม่เท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆ แต่ความยาวนี้ยาวพอสมควรนะคะ จากที่หญิงเคยไปสำรวจตอนเด็กๆนะคะ ไปดูว่าด้วยความอยากรู้อยากเห็นว่าจุดสิ้นสุดของเขาอ่ะ ซึ่งผ่านทางหน้าบ้านหญิงเนี่ย มันไปสิ้นสุดที่ใดอันนั้นหญิงเคยเห็นแล้วนะคะ ทางด้านขวา ส่วนทางด้านซ้ายเนี่ยยังไม่รู้นะคะ เพราะยังไม่เคยไปว่าจุดสิ้นสุดของเขาอยู่ที่ใดนะคะ ฝายทดน้ำแห่งที่สองเนี่ยลักษณะการสร้างของเขาเป็นการขุดดินนะคะ ขุดลอกลำน้ำเดิมนะคะ ขึ้นมาแล้วก็มีการถมเพิ่ม กั้นห้วยน้ำแห่งเดิม ให้มันมีลักษณะเหมือนกับว่าเป็นสองที่นะคะ จริงๆคือเส้นเดียวกันสายเดียวกันนะคะ แต่กั้นเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ด้านบน ให้มันสามารถมีน้ำไว้ใช้ตลอดนะคะ พอถึงฤดูแล้งน้ำก็จะไม่แห้งขอดนะคะเพื่อนๆ ด้านหน้าเป็นสะพานข้ามน้ำไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ส่วนทางด้านขวาก็จะกลับไปที่ครัวคุณหญิงหรือมุมสบายร้านของหญิงนะคะ ตรงนี้เป็นที่เขาสร้างสถานที่ไว้ มีแผงโซลาร์เซลล์ไว้เก็บกักพลังงานแสงอาทิตย์ด้วยนะคะ อันนี้เป็นดินที่ถมขึ้นมาเพื่อกั้นลำน้ำ เป็นโครงการที่ใช้ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ น่าจะแล้วเสร็จได้ประมาณสัก ห้าหก เดือนแล้วนะคะ อันนี้ก็ไม่ทราบข้อมูลที่แน่ชัดเพราะว่าหญิงไม่ค่อยได้มานะคะ ไม่ไกลจากตัวร้านหญิงมากแต่ว่าไม่ค่อยมีโอกาสได้ผ่านมาทางนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นทางที่แบบย้อนไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ปกติเราไม่ค่อยสัญจรมาทางนี้ ถ้าไม่ใช่คนแถวนี้นะคะ หญิงก็จะไปทางเส้น เส้นกลาง เส้นตลาดมากกว่านะคะ ขวามือที่มองเห็นอยู่เนี่ยนะคะ ของด้านขวามือหญิงเนี่ย เป็นลำน้ำเดิมนะคะ ก่อนที่จะมาถมกั้นตรงนี้ให้เกิดเป็นแยกเป็นสองเส้นนะคะ ส่วนคลิปหน้านะคะ หญิงจะพาเพื่อนๆไปดูฝายทดน้ำแห่งแรกเลยนะคะ ตรงนั้นน่ะผ่านหน้าบ้านเกิดของหญิงเลยนะ แต่ว่าเป็นการสร้างใหม่นะคะ ฝาย ฝายทดน้ำแห่งแรก เขารื้อถอนออกแล้วก็สร้างใหม่สวยงามกว่าเดิมอีกนะคะ แห่งแรกตัวนั้นเป็นฝายซีเมนต์เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูกัน คลิปหน้าอย่าลืมติดตามหญิงด้วยนะคะ ใครที่ไม่ได้กลับอำเภอเพ็ญบ้านเกิดเมืองนอน ไปทำงานอยู่ที่อื่นเนี่ย ก็ดูแล้วคงคิดถึงบ้านน่าดูเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า